สวัสดีครับ วันนี้ผมก็จะไปกางเต็นท์กันที่หุบเสือโหน่งนะครับ จังหวัดสุพรรณบุรี ก็ผมเพิ่งจะซื้อเต็นท์มา ซื้อเก้าอี้นั่งมา แล้วก็มีชุดชงกาแฟครับ ก็นี่จะเป็นทริปแรกครับของผมที่จะไปกางเต็นท์แบบ จริงๆเลยครับ ไปคนเดียวด้วยครับ ก็เดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่าครับที่หุบเสือโหน่งไปกันครับ ครับ ตอนนี้ผมก็เหลืออีกประมาณ 4 กิโลครับ ถึงหุบเสือโหน่งแล้ว แต่ดูครับข้างหลังผม นู่น ขาวโพลนเลยครับ ผมไม่รอดฝนแน่นอน วันนี้ ไปดูกันครับ เดี๋ยวผมซูมให้ดูครับ นู่นครับ ฝนมันตกอยู่ฝั่งทางนู้นนะครับ ขาวโพลนเลยครับ น่าจะตกแรงด้วยครับ แต่ตอนนี้มันยังไม่ถึงตรงที่ผมอยู่นะครับ ดูดิครับ ก็เดี๋ยวเราเดินทางกันต่อครับ ไปหุบเสือโหน่งครับ ตอนนี้ผมก็อยู่ที่หุบเสือโหน่งแล้วนะครับ ดู ครับ ตอนนี้ฝนตกแรงมากเลย อันนี้นี่จุดกางเต็นท์นะครับเนี่ย ข้างหน้าผมก็จะเป็นอ่างเก็บน้ำครับ ก็เมื่อกี้ผมคุยกับ ผู้ควบคุมพื้นที่อะครับน่าจะเข้าเจ้าของหรือเปล่าก็ไม่รู้นะครับ ก็ เดี๋ยวเขาบอกว่าถ้าฝนมันตกอะก็ให้ผมกางที่ แพริมน้ำได้นะครับ แล้วก็ เดี๋ยวอาจจะ กางกันที่แพริมน้ำครับ ดูจากสภาพแล้วฝนผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่ามันจะตกทั้งคืนหรือเปล่าอ่ะ ถ้าตกทั้งคืนนี้ผมไม่รอดแน่เลย ตอนนี้ฝนมันก็ตกอยู่นะครับ ทุกคนก็ดูนะครับ ตอนนี้ฝนตกแรงมาก ผมก็รอให้ฝนมันหยุดอยู่ เดี๋ยวเราจะไปกางเต็นท์กันครับ ตรงนู้น นู่นนู่นที่แพเดี๋ยวผมจะไปกางที่แพครับ ก็นี่ครับ ฝนฝนฝนมากับฝนครับวันนี้ ก็ตอนออกมาแดดเปรี้ยงเลย มาถึงนี่ฝนตกเฉย ก็เดี๋ยว เก็บภาพบรรยากาศฝนตกนี่แหละ ให้ดู ไปดูกันครับ รอครับรอรอรอตอนนี้ผมก็รอให้ฝนมันหยุดอยู่นะครับ ก็ ผมกลับเข้ามานั่งในรถแล้วแหละ หลังจากไปถ่ายรูปเล่นได้แป๊บหนึ่ง แล้วก็รอต่อไปครับ นี่ครับบรรยากาศในรถนะครับ ตอนนี้ ดูครับบรรยากาศในรถนะครับ มันจะหยุดกี่โมงก็ยังไม่รู้เลยเนี่ย โอ้โห จะหยุดกี่โมงเนาะ ตกครับตกตกตก
A few moments later.
ครับตอนนี้ก็ฝนมันหยุดแล้วครับ ก็ผมมา บนแพแล้ว เดี๋ยวผมก็จะกางเต็นท์อยู่บนแพนี่ครับ ฝั่งนู้นนู่นฝนยังตกอยู่เลยครับ นู่นทางนู้นฟ้าเปิดแล้ว ก็เดี๋ยววันนี้เราจะนอนกันในแพครับ ก็ ไม่ได้กางบนดินนะครับ เซฟไว้ก่อน ก็เดี๋ยวไปดู ผมตั้งเต็นท์ดีกว่า ครับ ตอนนี้เราก็อยู่กันที่หุบเสือโหน่งนี่ครับ ก็เสบียงที่ผมเอามาทำกินก็ซื้อมาจากเซเว่นครับ เตาแก๊สปิกนิก ก็เดี๋ยวผมคงจะปิ้งลูกชิ้นกินกับไส้กรอกอะครับ คืนนี้ ตอนนี้ก็ประมาณ5 ทุ่มแล้วนะครับ ก็เดี๋ยวผมจะเข้าเต็นท์นอนแล้วแหละ หลังจากที่ผมเจอพายุเมื่อตอนเย็นไปครับ ผมมาถึงตั้งแต่4 โมงครึ่งแล้วแหละโหแล้วผมก็รอจนฝนอ่ะมันหยุดอ่ะ หยุดประมาณ6 โมงครึ่งอะครับ ถึงได้มากางเต็นท์อยู่บนแพครับ ตอนแรกผมว่าจะไปกางอยู่ที่ข้างบนครับ ปกติแล้วถ้าลานกางเต็นท์น่ะมันจะอยู่ข้างบนครับหุบเสือโหน่งนะครับ ค่าใช้จ่ายคนละ100 บาทครับ ไอ้ตรงที่เรากางเต็นท์นะครับ ทุกที่มันก็จะมีปลั๊กไฟให้ใช้ครับ ทุกตรงเลยครับ ถ้าเรามีปลั๊กพ่วงมานี่โอเคเลยครับ แต่ถ้าไม่มีปลั๊กพ่วงมาวันธรรมดานี่ยังไงก็ได้ใช้ปลั๊กครับ มีไฟแน่นอน แต่พอดีผมมาวันนี้วันหยุดคนก็ค่อนข้างที่จะน้อย แล้วก็ พอคนน้อยปุ๊บผมก็เลย ได้ครับ ได้กางบน แพครับ ปกติผมก็ไม่รู้ว่าแพเขาให้เช่ากันยังไง เดี๋ยวพรุ่งนี้เดี๋ยวผมจะสอบถามรายละเอียดกับเจ้าของเขาอีกทีนะครับ ก็ เดี๋ยวนี้ก็5 ทุ่มแล้วแหละ เดี๋ยวผมก็จะเข้าเต็นท์นอนละ ไปเจอกันพรุ่งนี้อีกทีนะครับ
A few moments later.
ตอนนี้ก็ประมาณเที่ยงคืนแล้วนะครับ แต่ผมรู้สึกว่าเต็นท์ข้างๆอ่ะเสียงดังมากเลย ทั้งเปิดเพลงฟังคุยกัน แล้วก็เต็นท์เขาน่าจะมีกันประมาณ6คนนะครับ คุยกันเสียงดังมาก <laughs> ก็ไม่เป็นไรครับ อภัยให้กันวันนี้คนน้อย เดี๋ยวผมคงจะใส่หูฟังน้อยแล้วแหละ เดี๋ยวผมจะเงียบให้ดูสักแป๊บนึงนะครับ ไม่รู้ในที่ผมอัดเนี่ยจะได้ยินหรือเปล่า ไม่รู้ได้ยินหรือเปล่าครับ แต่เดี๋ยวผมอัดให้ดูอีกสักแป๊บนึง ก็ไม่เป็นไรครับ เดี๋ยวผมคงใส่หูฟังน้อยแล้วแหละ สวัสดีครับ เดี๋ยวไป ดูบรรยากาศอีกทีตอนเช้าแล้วกันนะครับ สวัสดีครับ ตอนนี้ก็ประมาณ 7:30 นะครับ ที่หุบเสือโหน่ง ก็เมื่อคืนฝนตกเกือบทั้งคืนเหมือนกันนะครับ เช้ามาก็ เจอบรรยากาศแบบนี้ก็ โอเคนะครับ นี่ ด้านหลังผมมีหมอกจางๆครับ ฟ้าเปิดแล้วครับวันนี้ เดี๋ยวสักพักหนึ่งผมจะ ไป ล้างหน้าแปรงฟันแล้ว ตอนนี้ก็ประมาณ 10 โมงเช้าแล้วนะครับ โอ้โห พอจะทำอะไรเสร็จอาบน้ำแต่งตัวกินกาแฟ ตอนนี้ผมก็ขับสกูตเตอร์เล่นครับ ตรงนี้น่าจะเป็นส่วนที่2ครับ ที่จุดกางเต็นท์หุบเสือโหน่งนะครับ ก็ ตรงนี้มันก็จะมีลานกางเต็นท์ส่วนที่2ครับ ตรงนี้ กาง แล้วก็ปกติตรงนี้ครับ น้ำมันจะลดลงไป แล้วก็สามารถลงไปกางข้างล่างได้แต่ตอนนี้หน้าฝนครับน้ำมันขึ้นมาละ ก็จะเหลือจุดกางเต็นท์ ที่เป็นลานข้างบนนะครับ กับตรงที่ผมกางเมื่อเช้า ก็ตอนนี้บรรยากาศช่วง 10 โมงครับ หลังจากที่ฝนตกไปเมื่อคืนทั้งคืนเลย ตั้งเขามาอีกแล้วครับ ก็อีกสักพักหนึ่งมันน่าจะตกอะครับ เดี๋ยวผมคงขับสกูตเตอร์เล่นก่อน ไปดูกันครับ